ติดตามคลิปเต็มได้ทาง YouTube ป้าหนึ่งตึงโป๊ะเริ่มต้นใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาลทราย เกลือ น้ำตาลปี๊บ เกลี่ยเกลี่ยคนคนขยำขยำผสมให้พอเข้ากัน จากนั้นค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปแล้วนวด เติมนวดเติมนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเติมน้ำกะทิหมดเราจะได้ส่วนผสมเหลวๆแบบนี้นะจ๊ะ พักไว้ก่อน นำกล้วยหอมสุกมาปอกเปลือกออกแล้วก็บี้บี้บี้ให้เละ ไม่ต้องให้เละมากนะคะ ให้เหลือเนื้อกล้วยเป็นชิ้นๆเอาไว้เคี้ยวเล่นก็อร่อยดี เทเนื้อกล้วยลงแป้ง ตามด้วยมะพร้าวทึนทึก ผสมให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตักเนื้อขนมใส่ถ้วย อันนี้เป็นถ้วยขนมถ้วยไซส์ปกตินะคะ ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็ตกแต่งด้านบนตามชอบ จากนั้นนำไปนึ่ง โดยเราจะนึ่งบนน้ำเดือดด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก พักทิ้งไว้จนเย็นสนิทแกะออกจากถ้วยกินได้แล้ว